สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ บุ๋มปนัดดาโพสต์ล่าสุด เอาจริงเตรียมฟ้อง ดาราไม่ใช่สนามอารมณ์ บุ๋มปนัดดา สุดเจ็บปวดหลังได้ยินคำเดียว ลั่นขอฟ้องเต็มระบบ สำหรับดาราและพิธีกรมากฝีมืออย่างคุณบุ๋มปนัดดา ล่าสุดไม่ขอทนแล้ว หลังเจอดราม่าหากินกับศพ โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีระบุว่า หากินกับศพเป็นคำที่แรงมากนะคะ หลังบุ๋มตัดสินใจทำมูลนิธิ ก็ถูกใส่ความมาตลอด ทั้งที่ 11 ปีที่ทำมา แทบจะใช้เงินตัวเองล้วนๆในการช่วยคน ไม่มีดราม่าไม่มีใครสนใจ พอเป็นปีแรกที่ฟ้าเปิดให้คนมาร่วมทำบุญกันเยอะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการถูกใส่ร้าย คนแบบปนัดดาถามดีตอบดี พวกสนุกเกินคำวิจารณ์แบบวิญญูชน ปุ่มฟ้องเต็มระบบจำไว้นะคะ ดาราไม่ใช่สนามอารมณ์ ที่ต้องมาทนคำพูดของคนใจร้าย เตือนแล้ว ขอร้องแล้วก็ไม่หยุด งั้นบุ๋มขอไปดูความเฟี้ยวในศาลหน่อยนะคะ